ผ่าประเด็นดังวันนี้ยังตามกันต่อกับเรื่องหมูแพงนะครับเพราะที่ประชุมครม.วันนี้มีมติเทงบ570กว่าล้านบาทไปเยียวยาคนเลี้ยงหมูที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด ASF ประจวบเหมาะกันเลยครับวันนี้ในที่สุดทางอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ออกมายอมรับว่ามีโรคอหิวาแอฟริกาหรือว่าโรค ASF ระบาดในหมูจริงๆหลังจากที่ผ่านมาปฏิเสธว่าไม่มีครับ ไปดูที่ทำเนียบรัฐบาลกันก่อนนะครับวันนี้ที่ประชุมครม.อนุมัติงบกลางปี 65 วงเงิน 574,110,000 บาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการป้องกันโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือว่าโรค ASF ซึ่งเป็นโรคระบาดร้ายแรงเอางบนี้เนี่ยเป็นค่าชดใช้ราคาสุกรที่ถูกทำลายระหว่างวันที่ 23 มีนาคมถึง 15 ตุลาคมปี 64 ในพื้นที่ 56 จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งมีเกษตรกรที่ทำลายสุกรไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้รับเงินชดเชย 4,941 รายเป็นสุกร 159,453 ตัว ส่วนการพิจารณาเก้าอี้อธิบดีกรมปศุสัตว์กรณีมีหนังสือจากภาคีคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์แจ้งเตือนเรื่องโรค ASF ไปตั้งแต่เดือนธันวาคมนายกรัฐมนตรีสั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วและให้สอบถาม อธิบดีกรมปศุสัตว์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ให้ถามเหมือนกันว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไร ด้านนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์ที่ถูกพาดพิงแล้วก่อนหน้านี้ก็อ้างว่าไม่ได้รับหนังสือนะครับ ในฐานะที่เป็นประธานคณะทำงานด้านวิชาการป้องกันควบคุมและกำจัดโรค ASF ในสุกรในที่สุดก็แถลงยอมรับวันนี้ว่าพบโรค ASF จากโรงฆ่าในจังหวัดนครปฐมจริง โดยหลังจากนี้เตรียมจะแจ้งองค์การสุขภาพสัตว์โรคเพื่อแจ้งเตือนให้ประเทศสมาชิกรับทราบนะครับก่อนจะประกาศเป็นเขตโรคระบาดและควบคุมการเคลื่อนย้ายในรัศมี 5 กิโลเมตร พร้อมเร่งสอบหาแหล่งที่มาของโรคด้วยซึ่งถือว่าคุณผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่กรมปศุสัตว์ออกมายอมรับว่ามีการระบาดของโรค ASF ในประเทศไทยจริงๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยปฏิเสธมาโดยตลอดครับ
ในการดำเนินการประกาศเขตโรคระบาดนะครับและการเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับก็เราจะร่วมกันพิจารณานะครับในเรื่องของ ข้อมูลทางระบาดวิทยานะครับเพื่อที่จะดำเนินการนะครับว่าจะ ชดใช้นะครับ ราคาสุกรที่ถูกทำลายซึ่งตรงนี้รัฐบาลก็ได้ดำเนินการในการลดความเสี่ยงมาแล้วนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ การที่สุกรเนี่ยนะครับจะต้องนำเข้ามาเลี้ยงใหม่เนี่ยนี่ก็จะต้องประเมินนะครับความเสี่ยงนะครับในกรณีที่บริเวณตรงนั้นในการเกิดโรคนะครับซึ่งตรงนี้ขอยืนยันว่าเรายังไม่มีการ พูดว่าระบาดนะครับคือเราพบจุดนะครับเป็นพบจุดเพราะนั้นเราต้องควบคุมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตามกฎหมายของพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ 2558 เราดำเนินการเนี่ยเพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการควบคุมนะครับ
อธิบดีกรมปศุสัตว์ยังอธิบายว่าผลการวิเคราะห์ตัวอย่างในเบื้องต้นจากจำนวนทั้งหมด 309 ตัวอย่าง พบผลวิเคราะห์เป็นลบจำนวน 308 ตัวอย่าง และมีผลบวกเชื้อ ASF 1 ตัวอย่าง จากพื้นผิวสัมผัสบริเวณโรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่งที่มาจากจังหวัดนครปฐม โดยชุดเฉพาะกิจได้ลงพื้นที่เข้าสอบสวนโรคทางระบาดวิทยา หาแหล่งที่มาของสุกรและสาเหตุ เพื่อควบคุมโรคโดยเร็วหวังจะลดผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรให้เกิดขึ้นให้น้อยที่สุด จบเรื่องหมูที่ไม่หมูหมูนะครับไปดูเรื่องราคาของแพงกันหน่อย นายกได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ปัญหาราคาสินค้าแพงอย่างเร่งด่วน กรมการค้าภายในได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมีมติว่าจะตรึงราคาจำหน่ายไก่มีชีวิตหน้าฟาร์มและเนื้อไก่เป็นเวลา 6 เดือนนับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงมิถุนายนนี้ โดยราคาไก่มีชีวิตจะขายที่กิโลกรัมละ 33.50 บาท ไก่สดส่วนเนื้อน่องและสะโพกขาย 60-65 บาทต่อโล เนื้ออก 65-70 บาทต่อโล พร้อมประสานให้กรมปศุสัตว์และผู้เลี้ยงเร่งเพิ่มผลผลิตภายใน 45 วัน ส่วนกรณีไข่ไก่คละหน้าฟาร์มที่ปรับขึ้นเป็นฟองละ 3 บาท ช่วงบ่ายวันนี้นะครับกรมการค้าภายในได้หารือกับสมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่ไปฟังเสียงอธิบดีกรมการค้าภายในกันครับ
นี่เองเราก็มี ไก่อยู่ นะฮะเพียงพอนะครับแล้วปริมาณไข่ไก่เองก็ยังไม่ได้ มีเกิดภาวะที่ ขาดตลาดหรืออะไรนะครับแต่ก็ต้องเห็นใจพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่เกิด panic buying นะครับเราก็ได้มีการขอให้ผู้เลี้ยงเองนะครับเพิ่มกำลังการเลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่นะฮะเข้าไปในระบบนะครับตอนนี้ไข่ที่อยู่ในระบบก็อยู่ระหว่างที่จะต้องปลดออกมานะครับ